Subscribe กดไลค์กดแชร์บอลลูปลองแรกจะพาเพื่อนไปลอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บอลลูปลองแรกนะครับกับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าพาลูกทำสวน แต่ว่าไม่ได้ทำสวนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่หน้านะครับเพราะว่าข้าวที่บอลลูปปลูกไว้นะครับรอบนี้ก็ได้เก็บแล้วนะครับเป็นข้าวก่อที่สาม ต้นหลิว นะครับพาต้นหลิวมานะครับมาดูการเก็บข้าวนะครับวันนี้ก็เก็บข้าวนะครับมาอยู่ตรงไหนกันนี่
อยู่ที่ชิงช้าที่คลิปก่อนพาไปดูการทำกันแล้วไปดูย้อนดูกันได้นะคะ ชิงช้า
ใช่แล้วครับนี่ต้นวาของบาลุปนะครับมีชิงช้านะครับก็ดูสภาพนะครับ ก็มี สมาชิกนะครับหลายๆคนนะครับ นี่มาเล่นชิงช้ากันเดียนเลยครับเป็นเด็กๆบ้างผู้ใหญ่บ้างนะครับมานั่งกินมาหาข้าวกินกันนะครับ มีบรรยากาศดีนะครับ รอบหน้านะครับบริเวณนี้บาลุปสัญญาว่าบาลุปจะทำให้เป็นที่นั่งเลยนะครับแล้วก็ต้นวาตอนนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมของเด็กๆนะครับมานั่งเดี๋ยวก็จะมีอย่างอื่นมาให้นั่งเป็นกิจกรรมมาให้ถ่ายรูปกันคิดว่านะครับแต่ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำแบบไหนนะครับวันนี้มาทำอะไร
มาเรียนรู้การเก็บข้าวกันค่ะ
โอเคนะครับบาลุปเตรียมซ้อมมาแล้ว นะครับที่นี่รถก็เริ่มเก็บแล้วครับ บาลุปเพิ่งมารถเริ่มเก็บแล้ว วิ่งแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวบาลุปจะลงไปเก็บดอกหญ้าพลางๆวางรถที่ได้เก็บนะครับดอกหญ้าเยอะ กับรถเกี่ยวข้าวขั้นเดิมนะครับ รถเกี่ยวข้าวขั้นเดิมนะครับของนาเดินเป็นรถขั้นเดียวที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับที่ได้แกมอนแกโอเคนะครับเป็นคน ที่ว่า เก็บข้าวดี นะครับมีระเบียบวินัย นั่นรถวันไหนก็มาวันนั้นนะครับได้รถไม่มีปัญหาแกก็มาเก็บตามที่แกนะรับปากไป วันนี้มาได้แล้วคิดนะครับเพราะว่า ต้องรอให้ ยอดข้าวมันแห้งเอง โอเค ชมหน้ามาดูกันไปฟัง ฟังนี้วันจ่าว่า3 วันนะครับก็ช่วยดี ก็ขอ43ยังมีน้ำน้อยๆนะครับ แล้วก็นู ฟังนูนะครับบาลุกวัน ก่อนฟังนี้3 วันนะครับทำไมฟังนูมันแหล่สุกหมัก แต่ก็ดีนะครับ เป็นไงบ้างครับ ต้นหลิวเคยมาดูการเก็บข้าวไหมลูก
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับแต่นี้หลังจากนี้บ่าวลุปก็จะพาต้นหลิวเนี่ยไปทำสวนไปทำนาเป็นเกษตรกรนะครับ อย่างที่ ย่ากับปู่เคยทำไว้นะครับบ่าวลุปก็ทำนะครับ ทำร้านด้วยทำสวนด้วยนะครับ คนเราอย่าลืม ถิ่นฐานบ้านเกิด นะครับไปดูฝั่งนู้นกัน ฝั่งนี้จะสุกเยอะกว่านิดหน่อยนะครับ
ฝั่งนี้จะสุกเยอะกว่าเพราะว่าพ่อหวานก่อน
ใช่แล้ว นี่ครับ ดูใบนะครับใบจะเริ่มเหี่ยวแล้ว แต่ทาง รถเกี่ยวข้าวเขาบอกว่ากข43จะต้องสุกหน่อยไม่งั้นเมล็ดมันจะไม่ค่อยหลุดนะครับเวลาเครื่องมันปั่นเนี่ยมันก็จะดีเมล็ดออก ติดกับรวงข้าวออกไปด้วยนะครับติดกับซังออกไปด้วย เพราะฉะนั้นนะครับก็เลย นะแกบอกว่า ก็ควรจะรอให้มันสุกดีก่อนนะครับประจวบเหมาะกับนาข้างๆนะครับฝั่งนู้นเมื่อกี้เก็บแล้ว นะครับ ก็ เก็บพร้อมกันเลยทีเดียวรถก็จะได้มา ครั้งเดียว เอาระหว่างรอ รถเกี่ยวข้าวนะครับเราก็มานั่ง ใต้ต้นหว้ากันก่อน <laughs> มีเสบียงเล็กน้อยที่ กินกันไปพลางๆนะครับ นาทั้งหมด8ไร่นะครับก็ ห้องหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที นะครับฝั่งนู้นห้องจะใหญ่กว่า บิงบิงนะครับบิงบิงจะใหญ่กว่านะครับก่อน1 2 3 4 5 5บิงทั้งหมดตัดดีกว่านั่นสุด20 นาทีก็ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็คงจะเซ็ต นะครับระหว่างรอก็ นั่งรอกันไปพังๆก็ไม่เบื่อ รถเขาเก็บเอง <laughs> นะครับ เดี๋ยวบาลุกก็จะลงไปเก็บ ดอกหญ้านะครับเพราะว่าดอกหญ้าเนี่ยกลัวว่ารถมันเก็บแล้วก็มันจะตีฝุ่งนะครับเต็มหน้า รอบหน้าก็จะทำให้มีหญ้า ไอ้หญ้านกนะครับขึ้นเยอะขึ้นมันจะเป็นอย่างนั้นลูก
หญ้านกที่มันคล้ายๆเม็ดข้าวใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับจะบนอยู่กับข้าวคือตอนแรกๆเนี่ยครับเหมือนบาลุปเนี่ยเพิ่งทำนานะครับ ใบของหญ้ากับใบของข้าวเนี่ยแยกออกยากมาก นะครับถ้ามันไม่ออกดอกออกลูกเนี่ย คุณพ่อก็แยกไม่ออกจริงๆแล้วบาลุปก็มาเดินเก็บมาเดินตัดดอกมันกลัวว่าดอกมันจะแก่นะครับ แต่มันก็ไม่หมดสักทีมันก็งอกขึ้นมาเรื่อยๆงอกขึ้นมาเรื่อยๆจนวันนี้นะครับเมื่อกี้ก็เดินเก็บได้ช่อหนึ่งแล้ว ไปต่อ
ช่อหนึ่งกำมือหนึ่งเลย
ใช่ช่อหนึ่งกำมือหนึ่งก็ยังมีฝั่งนู้นเดี๋ยวบาลุปเดินไปเก็บต่อนะครับ ไปเดี๋ยวมาให้ดู
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัว
ว่าดอก โอ้วิ่งนี้ยังลึกเลยกับน้ำ <laughs> ตรงนี้โคลนมากนะครับพอวันก่อนบอลุก มาทำหัวหน้าไปนิดนึง ก็เลยลึกสักนิดนะครับ อ่ะ ชิงช้าเราไม่เอาออกนะครับเด็กๆมันได้เล่นกันนะครับ นี่กรง ยังลงอยู่ในหน้านะครับวันนี้ท่ามลูก หายไปลูกหนึ่งหายไม่เจอครับไม่รู้อยู่ไหน <laughs> เรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าอยู่แถวนี้ก็ไม่รู้ <laughs> หาเห็นหมายตั้งอยู่ จำไม่ได้นะครับนั่นเลย มันตั้งไว้นั่นเลยอ๋อ รถเย็บไปเลยนะ <laughs> ไม่มีนะครับ อ๋อ เอาละครับเรื่องวิ่งทุกท้ายแล้ว วันนี้เราจะใกล้เสร็จภารกิจเดี๋ยวมาสรุปกันว่า เราจะได้ ข้าวเท่าไรนะครับ หน้านี้ถ้าวางงอกแบบนี้ ทั้งหมดจัดงามนักครับ วิ่งนี้วันก่อนบรุษหวานทั้งน้ำเลยนะครับน้ำเรียบหน้าแข็งเลย ฝนตก หวานไม่งันเลยครับบอกว่าข้าวมันงอกเร็วเราเฉข้าวเร็วเราก็ต้องเก็บหวาน แต่ก็โอเคนะครับงอกดี น้ำวิ่งนี้น้ำเยอะนะครับก็จะมีก๊อก บางไม่มากอะไร แต่ก็ถือว่ามากนะครับเพราะว่า อะไรอ่ะนะไม่รู้อธิบาย ครั้งก่อนๆนะครับก๊อกมันออกดอก แต่ว่ารอบนี้นะครับบอกว่าข้าวมันกาวที่มาวัน เห็นไหมครับ ก๊อกยังไม่ทันออกดอกเลยครับเราเก็บซะก่อนก็โอเคนะครับข้าวแบบนี้ มาเหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ได้แล้วได้แล้ว โอ้ย ภารกิจวันนี้ กำลังจะเสร็จสิ้นแล้วไปได้ข่าวกัน <laughs> เกณฑ์เก็บไว้เลยครับอีกนึง หัวหน้าค่อนข้างจะสูงนะคิดนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับอันนี้กาวของเรานะครับ วันนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับพอเราได้ข้าวมากกว่าเดิมอาจจะเป็นเพราะพันธุ์ข้าวแบบนี้ก็ได้ดูในหน้านะครับมันอาจจะไม่มากนะครับก็ เกินความคาดหมายเล็กน้อยนะครับ พอซีออกมาแล้ว โอเคเลย เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวบรรลุจะทำการ ใส่ซอบแล้วก็หมัดบัตรถุงนะครับวันนี้มีคนมาซื้อแล้วนะครับเขาซื้อเอาไปทำพันธุ์นะครับเมื่อกี้ ก็500 กิโลนะครับจองไว้แล้วแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งครับมาขอซื้อแต่ว่า เขาซื้อไปกินเองนะครับบาลุปก็ เดี๋ยวมันจะ คือมากไปนะเรือไม่พอเพราะว่าบาลุปเองเนี่ยก็เอาไปจี้แล้วก็เอาไปขายครับ บาลุปขายไม่แพงครับขายเป็นข้าวสารนะครับขายกกูไปกับ ข้าวของในร้านข้าวสารในร้านนะครับ ก็คล้ายๆกันไปกับให้คนบ้านเราได้กินนะครับแต่ถ้าว่าเขาซื้อไปมากๆก็คนอื่นก็ไม่ได้กิน <laughs> ก็เลย นะครับก็คงจะไม่ขาย นอกเหนือไปจากที่เอาไปทำพันธุ์เลยนะครับทำพันธุ์กันถือว่าแบ่งๆไปกับสนับสนุนให้ทุกคนได้ทำนาปลูกข้าวกัน เนาะโอเค เดี๋ยวรู้จัดการตรงนี้แล้วแจกข้าวไปให้เขาก็คงจะเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวมา ปิดคลิปกันจบคลิปกัน
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วกับการเก็บข้าวและ การใส่กระสอบนะคะ
อ๋อเป็นไงบ้างครับต้นหลิวเมื่อกี้ต้นหลิวนับได้กี่กระสอบ
77 กระสอบค่ะ
77กระสอบผมเฉลี่ยคร่าวๆประมาณ2 ตันกว่านะครับถือว่า ไม่เยอะมากนะครับถือว่าไม่เยอะมากเพราะว่าเราปลูกแบบให้ฝ่าให้ฝนช่วยดูแล
แต่ว่าสำหรับเลี้ยวหวาสองตันว้านี่มันเยอะแล้วนะ
<laughs> ครับ ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็แบ่งให้เจ้าของหน้าหนึ่งเป็นลุงนะครับลุงแคลว 10% ก็ ให้แกสักหยัดชอบชอมั่งนะคิด <laughs> เอาละครับเมื่อกี้มี เขาติดต่อมาจะขอพันข้าวนะครับเพราะว่าของบรรลุเนี่ยเป็นกคที่3นะครับรอบนี้ไปเอาพันธุ์มาจากทุ่งโพปัตตานีนะครับเป็นกลุ่มเกษตรกรทำนาของ ทุ่งโพเขานะครับ ก็ เขาเห็นว่าข้าวบรรลุก็โอเคนะครับเพราะว่าไม่บนนะครับแล้วก็มี เม็ดก้องยาหน่อยนะครับถือว่าหน่อยมากแถวนี้ คนเขาทำแล้วก็ไม่ค่อยเก็บเม็ดยาออก ก็ติดเม็ดกาอยู่นะครับเขาก็เลยข้อแบ่งไปนะครับอันนี้มียอดแบ่งไป500 กิโลเลยนะครับ โอเคไหมเยอะไหม แบ่งกันไปนะครับบรรลุก็ไม่ได้ค่ายแพงอะไรนะครับก็โล10 บาทนะครับข้าวสดโล10 บาทก็ได้เลยนะครับ ช่วยๆกันแล้วก็ เป็นภาระกันถ้าเกิดเราหมาก ก็ตากต้องตากหมาก <laughs> ยิ่งไม่ค่อยมีเวลาอ้าวตอนนี้ว่าเผื่อมังสนุกไหมเก็บข้าว
สนุกค่ะ แล้วก็ คือการที่ว่าเราแบ่งปันคนอื่นนี้มันไม่ได้แปลกอะไร เพราะว่าเราอยู่ใกล้กัน มีอะไรก็แบ่งปันกัน เพราะเราเป็นเพื่อนบ้านกัน
บ้า <laughs> อ้าวรู้สึกยังไงบ้างตอนมาเก็บข้าว ได้ข่าวว่าคัน
มันก็สนุกแล้วก็มี คันไปหมดเลย
คัน ครับ คันแน่นอนเพราะว่ารถเก็บข้าวถ้าเราเดินตามรถเก็บข้าวหรือว่าเราไปดู รถเก็บข้าวเนี่ยคัน โอเคเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้บ่าวลุปพาลูกทำสวนนะครับก็ขอลากันเพียงเท่านี้บ่าวลุปกับต้นหลิวนะครับ ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้จะพาต้นหลิวไปทำอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะ
ค่ะ
ใช่ไหม บ่าวลุปกับต้นหลิวก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ
แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้โอเคลาไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย